นี่คือ ยำไข่แมงดา มีหอยนางรมหอยแครงหอยแมลงภู่หอยหวานปูดองน้ำปลาปูม้ากุ้งแม่น้ำเมี่ยงปลาเผายำปูม้าอันนี้คือยำกินที่นี่ได้เลยไหมคะ
กินได้ที่นี่เลยจ้า
เอายำปูม้ามา2 จานเอาหอยนางรมมาสัก10 ตัวค่ะยำไข่แมงดาที่หนึ่งเอาตัวใหญ่ๆนะอันนี้กิโลเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
700ค่ะ
เอากิโลนึงด้วยค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ถ้าที่ร้านจะเป็นหอยนางรมค่ะ
หอยนางรมก็คือเด็ดสุดแล้วแมงดาอย่างนี้ตัวนึงเท่าไหร่อะคะเนี่ย
400ค่ะ
แมงดาตัวละ400นะคะ เอา
ไม่ตักไหมคะ
ได้นะ สุกี้ค่ะ หอยหวานหนึ่งหอยแครงหนึ่งหอยชักตีนหนึ่ง
อย่างละโลหมดเลยนะคะ
อุ้ยกินไม่หมดนะโลนึงอะเอามาดูหน่อย
ได้
อันนี้คือหอยอะไร
ชักตีนค่ะ
ขอดูหอยชักตีนหน่อย หอยนี่คือหอยชักตีนกิโลละ250นะคะ
หอยใหญ่เท่าฝ่า